สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าไตร ในพิธีทอดผ้าป่ากองทุนพระราชทาน กองทุนรัตนพัฒน์ที่วัดตากฟ้าพระอารามหลวงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนางสาวชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธี เพื่อเป็นค่าภัตตาหาร และส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมของพระภิกษุสามเณรวัดตากฟ้าพระอารามหลวงแห่งนี้ นายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาพวงและปลาในจำนวน 100,000 ตัวลงในแหล่งน้ำสวนสาธารณะหนองนารีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวันที่ 2 เมษายน 2567 และเพื่อลดวัชพืชโดยการปล่อยปลากินพืชลงสู่แหล่งน้ำอีกทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรกับเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ที่บริเวณสวนน้ำเฉลิมพระเกียรติบึงพระชนกตำบลเกาะเทโพอำเภอเมืองอุทัยธานีนายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานเปิดงานส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมอนุรักษ์มรดกไทยเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 และเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์เผยแพร่คุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามของไทย พลโทบรรยงศิรสุนทรประธานชมรมสายใจไทยจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรนำสมาชิกพร้อมส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนจัดงานวันสายใจไทยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพองค์ประธานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกภายหลังประกอบพิธีได้จัดประชุมสามัญประจำปีในโอกาสวันครบรอบการก่อตั้งมูลนิธิครบรอบ 49 ปีเพื่อช่วยเหลือดูแลราษฎรผู้สละชีพเพื่อชาติและส่งเสริมอาชีพตามความถนัดปัจจุบันชมรมสายใจไทยจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรมีสมาชิกจำนวน 68 คน ปัจจุบันมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดและเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของสตรีไทยเนื่องจากผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมาพบแพทย์ในระยะหลังๆมูลนิธิกาญจนบารมีจึงนำรถเคลื่อนที่จำนวน 4 คันมาให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาครวมถึงจัดรถนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567